สันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังราภังสุทธิภพยังสุขะพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะ วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต
ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
สาธุค่ะ วันนี้วันพระนะคะ มาวัดทำบุญค่ะ เอาบุญมาฝากทุกท่านให้เสมือนหนึ่งได้ทำบุญด้วยตนเองนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ